สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำเฉลี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วงปีใหม่ ปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงมีน้ำมาก ล่าสุดมีอยู่ สองพันยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตั้งแต่ช่วงหมดฝนต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าสู่ปีใหม่ ยังไม่มีน้ำไหลเข้า แต่ว่าเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงต้องระบายน้ำลงสู่ท้ายน้ำ คือลำน้ำพองอย่างต่อเนื่อง วันนี้ระบายน้ำจำนวน แปดล้านสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ควบคู่กับการใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อใช้ผลิตน้ำประปา น้ำเพื่อทำการเกษตร น้ำสำหรับใช้ในด้านอุตสาหกรรม และเพื่อเป็นการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองครับ เขื่อนอุบลรัตน์ยังรับน้ำได้อีก สี่ร้อย กว่าล้านลูกบาศก์เมตร และน้ำที่มีอยู่เพียงพอที่จะใช้ตลอดฤดู นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุด วันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
เอากุญแจไปใกล้ๆสิ